สวัสดีครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวย้ายครับ ย้ายไปหน้างานหน่อยครับ เพราะว่าไองาน 300-400 เที่ยวเราเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ต้องย้ายไปเคลียร์ริ่งครับ เคลียร์ริ่งอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าต้องโกยดินที่อยู่จากที่สูงๆอ่ะมาลงมาให้มันเท่าถนน เพราะว่าหน้างานนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายทุกคนดูนะ ผมยังไม่ค่อยมีเวลาครับ ผมก็เลยมีเวลาช่วงย้ายรถนี่แหละ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาแมคโครขึ้นก่อน ยังไงลูกพี่ รถน่าจะมาหรือเปล่า โหรถมารถมา ขึ้นอยู่คอนกรีตนี่แหละ มันไม่มีที่ขึ้นครับ ได้ย้ายไปหน้างานครับ เพิ่งถมเสร็จตะกี้นี่ เราเอาทั้งหมด 300 เที่ยวครับ แล้วก็ไปโกยไอ้ดินที่เป็นเนินครับลงมาให้เท่ากัน มาพี่พร้อมหรือยัง โอ้โหนี่ก็เป็นเนินลงด้วยครับ โอเคยังน่าจะได้แล้วแหละไปเราเดินทางครับ ไปหน้างานเลย โอ้ดันโมครับ เกียร์สามเนี่ยยังจะไปไม่ไหวเลย ต้องเกาะโบแล้วมั้งตะตุงต้องเกาะโบแล้วแหละ เกียร์สามยังอื้อยังตึงอ่ะ เกียร์สาม นี่แหละครับ ย้ายมา เคยย้ายมารอบนึงแล้วครับ ย้ายมาเกาะสายไฟเขาตรงนี้แหละ โอ้โห ตอนคืนเนี่ย บ้านเขาพังเลย <laughs> ต้องมาซ่อมแม่บ้านให้เขาใหม่อ่ะ แต่สายไฟไม่ขาดนะครับ แต่ไอ้ตัวที่เกาะกับบ้านอ่ะ แตกหมดเลย นี่ดูดีๆเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้แหละเนี่ย โอ้โห กำเลยครับ ขาไปไม่เป็นไรนะ แต่ขากลับเนี่ยมันเกาะ ยับเลย เนี่ยเส้นนี้แหละมั้ง ดีนะไม่ขาด รอบนั้นเรามาเนี่ย โอ้โห เสียว ตอนนี้ยังเสียวอยู่ ได้ไหมพี่เต้ย ดูนะ เดี๋ยวซ้ำรอย ได้ไหม พ้นยัง ทางก็เป็นทางคอนกรีตนะครับ แต่แคบจัดเลยอะ แล้วก็มีหมู่บ้านในนี่อีก ผมอยู่บ้านกรวดแท้ๆ ยังไม่รู้ว่าซอยนี้ซอยไหนเนี่ย โอ้โห ลึกลับจัด แต่บางคนก็ไม่รู้นะว่าซอยนี้ซอยอะไร <laughs> ไม่เคยมา ดูสายไฟก็เยอะจัดครับ ต่ำด้วย หกล้อก็มาจอดอยู่นี่แหละ น่าจะได้ลงไปนู่นแหละ ลงเลย <laughs> ถึงแล้วก็ลงเลยครับ นี่แหละสระที่เราถมครับ ตรงนี้ 200 เที่ยวครับ ตรงนี้ก็อีก 100 เที่ยวแต่ไม่เต็มนะ ทั้งหมด 300 ครับ นี่จะมาเคลียร์เนินตรงเนี้ย ลงไปตรงนู้น แต่สระลูกนี้เขาน่าจะเอาเพิ่มนะ แต่ยังไงไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนครับ เราดูสถานการณ์ก่อน นู่นตาตุงก็ยืนสั่งการครับ ว่าจะเอาแบบไหนอย่างไร นี่ครับ ทีมงานเราก็ประมาณนี้แหละ จะเอาเนินตรงเนี้ยแล้วก็กลบสระไปอีก เนินนู่นก็เอาลงมา ไอเนินตัวนู้นก็จะเอาลงมากลบตัวนี้ ไอเนินคูสระตรงเนี้ยก็จะเอาลงมากลบสระในเนี้ยให้หมดเลยครับ โอ้ ไอ้นี้เอาคูสระลงน่าจะใกล้เคียงนะ น่าจะใกล้เคียงครับ ลงไปอีก เพราะว่างบมีแค่นี้ครับ ก็เอาแค่นี้ไปก่อน ถ้ามีงบค่อยถมเพิ่มอีกครับ อันนี้ก็ตรงตามเป้าแล้วครับ ร้อย ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นครับ โอ้ ฝุ่นไป ไงง่องเลยวะพี่น้อง ไปจอดเรียงกันสาบลาบครับพี่น้อง โอ้ มีตอด้วยบ่ เพราะตรงนี้ยังไม่ได้งัดตอบ่ ดูรากมันวะ โอ้ ฝุ่นเข้าบ้านเขาเต็มเลย เอาไป ได้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ โอ้ ฝุ่นไงง่องเลยวะ ต้องเอารถดับเพลิงมารดก่อน